ดวงรายวันวันที่ 21 เมษายน 2568 ราศีสิงห์ดวงชะตาชาวราศีสิงห์วันนี้นะครับชาวราศีสิงห์สิ่งหนึ่งที่น่าคิดสำหรับชาวราศีสิงห์ในวันนี้ก็คือ เรื่องราวของอุปสรรค บางครั้งบางคนอาจจะมองเรื่องราวพวกนี้เป็นอุปสรรคที่โอ้โหใหญ่โตมโหฬารอลังการเรียกว่าแบบมหึมายกทัพกรุงลงกากันเลยแต่งานนี้ถ้าสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ทัพกรุงลงกาอาจจะกลายเป็นแค่ตัวต่อเลโก้ในความรู้สึกของท่านก็ได้นะครับเพราะว่า เป็นวันที่ชาวราศีสิงห์มีความสามารถพิเศษในการอย่างรู้ จะบอกว่าทิพยานจิตส่องเห็นโลกหน้าเลยก็ไม่เชิงนะครับแต่ด้วยความที่ประสบการณ์ของชาวราศีสิงห์ที่ โดนดาวมฤตยูฝึกฝนมานาน1ใน3ราศีนั่นแหละครับก็คือเมษสิงห์ธนูซึ่งราศีสิงห์ในวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะแบบ ถ้าเป็นขงเบ้งนะครับแค่สะบัดพัดก็เรียบร้อยเพราะฉะนั้นอุปสรรคใดๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับลุยได้เลยเต็มที่ประสบการณ์ที่ท่านถูกฝึกมามันจะช่วยแก้ปัญหาให้ท่านแบบเรียกว่าอ๋อเหรอมาแค่นี้เองเหรอเดี๋ยวจัดให้ประมาณนั้นเลยนะครับเรื่องราวทางการเงินนะครับระวังการใช้จ่ายการเงินเกี่ยวกับอาหารการกินซึ่งมีเกณฑ์ที่จะซื้อมาแล้ว มันกินไม่หมดแล้วถามมัวแต่หวงของเสียดายของกลายเป็นว่า กินไปกินมาแล้ว ท้องไส้ปั่นป่วนนะครับถ้าใครที่เป็นชาวราศีสิงห์แล้วท้องไส้ไม่ค่อยดีแนะนำว่าซื้ออาหารการกินเอาแค่พอสมควรนะครับอย่าซื้อมามากเกินเพราะมันอาจ แปรสภาพไปเป็นอาหารที่มันไม่ค่อยจะดีแล้วได้นะครับเอาแค่กินหมดไปเป็นมื้อกินหมดไปเป็นครั้งไม่ต้องโลภว่าเอ้ยฉันไปเดินตลาดแล้วเฮ้ยอันนี้ก็ต้องซื้ออันนี้ก็ต้องกินอยากกินตังมีซื้อได้ซื้อเอามันจะมีปัญหาทีหลังนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งชาวราศีสิงห์อย่าหวงของนะครับถ้าซื้อมากินแล้วกินมันตุกินมันไม่ค่อยดีโยนนะครับอย่าบอกว่าเออไม่เป็นไรมันก็อับอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะได้นอนโรงพยาบาลกันนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมี อาการท้องเสียหรือท้องเดินท้องร่วงอากาศผิดปกติแล้วท้องไส้ปั่นป่วนได้ง่ายๆนะครับก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเนาะส่วนเรื่องราวของความรักนะครับใครที่มีแฟนอายุเยอะกว่าไม่ว่าเราจะเยอะกว่าเขาหรือเขาเยอะกว่าเราระวังเรื่องของคำพูดนะครับมีโอกาสฟาดปากกันตุ๊บตับนัวเนียกันได้นะครับแต่ไม่ถึงกับว่าขึ้นเข่าเขย่าศอกกันนะครับแต่เป็นลักษณะของการ ใช้คำพูดกระแทกแดกดันกันมากกว่าซึ่งมันก็ทำให้เสียความรู้สึกกันทั้งสองฝ่ายเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องคำพูดเป็นเรื่องที่ค่อนข้างต้องระวังและสำคัญมากครับสำหรับชาวราศีสิงห์อีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องราวของโชคลาภยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีเกณฑ์จ่ายมากกว่าได้ซะมากกว่าครับเพราะฉะนั้น save กระเป๋าตังค์กันด้วยนะครับจะบอกว่าเอาผ้ายันมาห่อไว้กันมันหนีก็ได้นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่เงินทองเนี่ยจะรั่วไหลแทนที่จะได้ โชคลาภนะครับกลับเป็นทุกขลาภแทนนะครับเพราะฉะนั้นระวังเรื่องเงินกันด้วยดวงรายวันวันที่22เมษายน2568ราศีกันย์ดวงชะตาชาวราศีกันย์วันนี้นะครับชาวราศีกันย์มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ๆกับอะไรหลายๆอย่างที่คิดว่ามันเหลาเยมันหยอแยมันต้อแต้มัน เก๊กซิมมาแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะเคยทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นอ่านหนังสือไปสอบแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ไหวอ่ะเฮ้ยมันยากอ่ะเฮ้ยมันไม่โอเคอ่ะวันนี้ลองดูใหม่ครับลองดูใหม่ด้วยเทคนิคใหม่ๆด้วยอะไรหลายๆอย่างอาจจะลองไปหาโปรแกรม AI ช่วยทำ mind mapping หรือว่าทำการย่อยข้อมูลให้ทำให้อ่านง่ายขึ้นก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชาวราศีกันที่กำลังจะไปสอบเพื่อบรรจุเพื่อเลื่อนขั้นหรือไปสอบงานต่างๆลองใช้ดูนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าชาวราศีกันมีโอกาสแก้ปัญหาที่ คาราคาซังมานานแต่เป็นเรื่องที่ไม่สามารถจบงานลงได้นะครับเรื่องราวทางการเงินของชาวราศีกัน สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องเงินก้อนนะครับประเภทว่าเฮ้ยโปรนี้เอามาก่อนเลยเดี๋ยวรูดก่อนได้เลยรูดก่อนผ่อนทีหลังได้อันนี้ระวังนะครับวอดวายกันมาเยอะแล้วเนาะทำหูทวนลมไปบ้างก็ดีนะครับถ้าใครมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเงินแบบว่ารูดก่อนผ่อนทีหลังหรือว่าเราลงแชร์กันไหมเรานี่ได้ไหมมีเงินกู้นอกระบบมานะดอกถูกอะไรโปรโมชั่นต่างๆนานาก็ว่ากันไปเกี่ยวกับเรื่องการเงินอันตรายนะครับหรือแม้แต่ใครชวนไปลงทุนในวันนี้ผ่านได้ก็ผ่านฟังได้ก็ฟังแต่อย่าตอบรับนะครับตอบรับขึ้นมาเมื่อไหร่เท่ากับงานนี้เดินเข้าไปให้เขาเชือดคอเล่นเลยนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะครับชาวราศีกันในช่วงนี้นะครับ อยากจะหว่านเสน่ห์แต่โทษทีดินที่หว่านไปมันแล้งเสน่ห์เลยไม่งอกนะครับเพราะฉะนั้นงดบริหารเสน่ห์นะครับเพราะมันจะได้เสนียดกลับมาแทนเรียกว่าหว่านไปแล้วมันบ้งหว่านไปแล้วมันแป๊กเก็บเสน่ห์ไว้ก่อนนะครับเอาเวลาในช่วงนี้มาแก้ไขปัญหาในชีวิตก่อนจะดีกว่านะครับชาวราศีกันอีกอย่างหนึ่งเรื่องราวของโชคลาภนะครับชาวราศีกันสามารถใช้เจ้าชะตาใช้ดวงชะตาของชีวิตตัวเอง แสวงหาโชคลาภได้เรียกว่าเป็นการเปิดหน้างานของชีวิตที่สามารถแสวงหาผลประโยชน์หรือเล็งเห็นผลได้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันเล็งจังหวะให้ดีๆนะครับอย่ามัวแต่มานั่งเศร้านั่งทดท้อว่า ราศีกันไม่ดีคนนั้นว่าราศีกันอย่างนี้คนนี้ว่าราศีกันอย่างนั้นคนว่าไม่ใช่คนราศีกันครับเฉพาะราศีกันด้วยกันเท่านั้นที่จะเข้าใจและอยู่เคียงข้างกันครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาเป็นของท่านแล้วลุกขึ้นสู้และลุกขึ้นลุยสำเร็จแน่นอนครับดวงรายวันวันที่22เมษายน2568ราศีตุลดวงชะตาชาวราศีตุลในวันนี้นะครับมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ชาวราศีตุลต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลประโยชน์เข้ามาแต่อย่างหนึ่งที่มักจะเข้ามาขัดผลประโยชน์คือสภาวะอารมณ์เพราะว่าสภาวะอารมณ์ของชาวราศีตุลในวันนี้เรียกว่าแกว่งไปแกว่งมานะครับไม่ใช่แกว่งแบบหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาเหมือนนางตานีนะครับแต่งานนี้เป็นอารมณ์ของชาวราศีตุลที่มักจะถูกสะกิดด้วยเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวทางสภาวะอารมณ์ที่มันเคยผ่านความเจ็บปวดความย่ำแย่มาแล้วและกลายเป็นว่าแค่สะกิดนิดเดียวนะครับบึ้มเลยเพราะฉะนั้น การที่จะบอกว่าใจเย็นๆนะมันค่อยๆคิดค่อยๆทำนะถ้าขืนพูดอย่างนี้นะครับระเบิดแรงยิ่งกว่ารถน้ำมันคว่ำใส่กองไฟซะอีกนะครับมันเลยค่อนข้างจะแย่แต่ถ้าเป็นผมนะครับ เราเรียกเมื่อวานกลับมาไม่ได้ฉันใดเราก็ไม่สามารถที่จะเอาเหตุการณ์ที่เป็นบาดแผลนั้นกลับมาได้ฉันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะถูกสะกิดด้วยบาดแผลสะกิดด้วยความรู้สึกใดๆ ชาวราศีตุลก็ควรจะมองผ่านนะครับเพราะว่ามันผ่านไปแล้วให้มองว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นแหละนะครับเรื่องราวทางการเงินนะครับมีโอกาสได้มาทั้งงานทั้งเงินพร้อมกันเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างที่เข้ามาพร้อมกันทั้งเงินทั้งงานอาจนำมาซึ่งบาดแผลที่เราเคยเจ็บบาดแผลที่เราเคยเป็นแต่ให้มองว่าวันนี้เราอยู่ปัจจุบันวันนี้เราได้รับผลประโยชน์ที่เราอันควรจะได้และเป็นฝีมือของเราเพราะฉะนั้นชีวิตเดินหน้าต่อไปครับอย่าเอาบาดแผลมาบั่นทอนความรู้สึกนะครับ เรื่องราวของความรักของชาวราศีตุลนะครับ ไปคาดหวังมันก็เท่านั้นความรักของชาวราศีตุลในระยะนี้เป็นความรักที่มีเรื่องเกี่ยวกับหุ้นส่วนและการงานถึงแม้อุปสรรคมันจะยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนแต่เราก็สามารถฝ่าฟันมันไปได้นะครับบางครั้งคำว่ารักแท้อาจไม่ได้เกิดจากคนนะครับแต่รักแท้ของชาวราศีตุลในช่วงนี้นะครับเป็นรักแท้ที่เกิดจากการลงมือทำและการทำงานครับช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละเงินมันหอมหวานชาวราศีตุลใครหาได้ใครดูได้ก็เอาให้เต็มที่เลยนะครับส่วนเรื่องของผู้ชายหรือเรื่องแบบสาวๆอะไรพวกนั้นก็กองไว้ก่อนครับ ไม่มีไม่เป็นไรครับหาใหม่ค่อยว่ากันนะครับเรื่องราวของโชคลาภนะครับชาวราศีตุลอาจได้โชคลาภโดยบังเอิญโดยแบบที่เราคาดไม่ถึงแบบโป๊ะเชะมาอย่างเงี้ยสมมุติว่าเขาจะสั่งของ100คุยไปคุยมากลายเป็น1,000อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะได้มาแบบแปลกๆได้มาแบบงงๆไม่ใช่เท่าแต่เรื่องเงินนะครับบางทีเป็นเรื่องของโชคลาภอย่างอื่นเช่น เรากำลังหิวอยู่จู่ๆมีคนซื้อของกินมาฝากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากำลังหิวกำลังหน้ามืดตาลายมีรถขายของกินมาพอดีมันเป็นโชคลาภที่เรียกว่ามาพร้อมจังหวะเวลาของชีวิตครับอย่าเพิ่งมองเรื่องโชคลาภว่าเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวเนาะบางทีก็เป็นจังหวะชีวิตที่เรากำลังติดขัดหรือกำลังอยู่ในสภาวะหนึ่งแล้วอะไรดีๆเข้ามาถือเป็นโชคลาภนะครับอย่างเช่นคำทำนายในวันนี้ครับดวงรายวันวันที่22เมษายน2568ราศีพิจิกดวงชะตาชาวราศีพิจิกวันนี้นะครับถ้าได้รับการยื่นข้อเสนอประเภทว่าสนใจงานนี้ไหมมีงานมาให้ทำนะ โดยเฉพาะกลุ่มพวกที่ทำงานฟรีแลนซ์นะครับ รับได้รับเลยนะครับเพราะถามว่าจุดเริ่มต้นของสิ่งเล็กๆจะนำไปสู่สิ่งยิ่งใหญ่เสมอมดปลวกสร้าง รังของมันได้จากทรายทีละเม็ดจากไม้ทีละกิ่งฉันใดชาวราศีพิจิกก็เป็นจุดเริ่มสตาร์ทที่สร้างสิ่งดีๆได้ฉันนั้นนะครับเรื่องราวทางการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับมีโอกาสที่จะได้ไปร่วมหุ้นร่วมงานกับผู้มีความสามารถหลากหลายอย่างหลากหลายแนวทางนะครับเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งมองแต่เรื่องผลประโยชน์นะครับให้มองเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรการร่วมเส้นทางการเดินทางในชะตาชีวิตวันข้างหน้าด้วยนะครับวันนี้อาจไม่หอมหวานแต่วันหน้ารับรองว่าหอมหวนแน่นอนครับ เรื่องราวทางการงานของชาวราศีพิจิกนะครับ สิ่งหนึ่งที่ถ้าสมมุติว่ามีใครยื่นข้อเสนอเรื่องงานแล้ว ในความรู้สึกเรามันปิ้งมาว่าเฮ้ยมันแปลกๆเว้ยเฮ้ยมันไม่ค่อยดีเว้ยผ่านได้ผ่านเลยนะครับอย่าไปตะขิดตะขวงหรืออย่ารู้สึกว่ามันแบบทำไปก่อนเอาไปก่อนอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะครับเป็นวันที่เรื่องราวของการงานให้เชื่อเซนส์ตัวเองอย่างถ้าบางคนทำงานอยู่อย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันไม่สวยว่ะงานแบบนี้มันไม่โดนใจแก้ได้แก้เลยนะครับอย่าทันให้ลูกค้าได้ด่าเนาะส่วนคนทำงานประจำก็เหมือนกันครับ จัดการได้จัดการได้เลยอย่าเข้าประเภทว่าช้าก็ว่าอึดอัดพอฉลาดก็ถูกระแวงทำก่อนบอกไม่ได้สั่งพอทำทีหลังก็ไม่รู้จักคิดนะครับอันนี้ก็ไม่ถูกนะครับเสียทรงดวงชาวราศีพิจิกเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเรื่องราวความรักของชาวราศีพิจิกหุ้นส่วนเรื่องการงานและความเจริญงอกงามนี่คือรักแท้ที่ชาวราศีพิจิกควรวิ่งหาเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งโชคลาภของชาวราศีพิจิกไม่ได้นานเกินรอนะครับภายในช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะ พบกับโชคลาภที่มันค่อยๆดีและชาวราศีพิจิกกำลังรอนะครับแต่ว่าช่วงวัน2วันนี้เนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะว่าชาวราศีพิจิกมีโอกาสเจองานที่เหนื่อยหนักและค่อนข้างยากนะครับโดยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอาจได้รับการติดต่อลักษณะเกี่ยวกับเรื่องงานในลักษณะนั้นด้วยครับผม